ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ สีเหลืองนะหิวมะม่วงเลย
ไปดูของเขาสิตรงนั้น
ใช่โอ้ย
นี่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 มาแล้ว
ได้เลยค่ะนี่ น้องกริดเขาก็ขายด้วยนะ
กรีดอยู่กับเราด้วยกรีดอยู่กับเราด้วย
เหมือนคุณหมอแค่ทางไงไม่รู้
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรลูก
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้คือเรามีโปรโมชั่นมาฝากทุกคนด้วยแต่ต้องบอกก่อน
จ้ะ มาฝากคุยแซ่บโชว์ค่ะ
ว่าตัวนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันแตกต่างจากลิปอื่นยังไง
ค่ะ
อืม
คือมันเป็นสองหัวพี่เป๊กก็คือตอนทาเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาต
เราทาฝั่งที่เป็น matte ก่อน
ก็คือหัวสีดำก่อน
ใช่ตัวนี้เป็น
อ่ะตัวนี้ก่อน
อ๋อตัวสีครับตัวสี
ตัวสี
ใช่
ตัวสีก่อน
ก่อน
เป็นนวัตกรรมพิเศษของแบรนด์นะคะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์เลยคือตัวนี้ด้วยความที่หลายๆคนทา
อ่ะ
matte แล้วปากมันแห้งแล้วมันทำให้เราดูมีอายุเนาะ
อ่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็ใครที่ปากแห้งมากทาลิป matte ไม่รอดตัวนี้คือแนะนำเพราะว่าพอทาฝั่ง
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
matte เสร็จรอเขาเซ็ตตัว
อ่ะ
ค่ะ
เราใช้ฝั่ง shine filler อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เคลือบนะคะล็อกสีลิปให้ติดทน
อย่างเป๊กเนี่ยเป๊กทาตัวนี้เข้ามาแล้วฝั่ง
อ่า
matte แล้วก็เป๊กยังไม่ได้ทาตัวนี้เพราะ
อืม
ทานี้เคลือบเลย
ว่าเดี๋ยวจะมาทาอันนี้ให้คุณผู้ชมดู
แล้วบอกว่าเป็น shine filler แสดงว่ามันก็จะเข้ากับเทรนด์สมัยตอนนี้ว่าทาแล้วให้ปากมันตุยตุยเหมือนเราฉีดฟิลเลอร์มา
มันฉ่ำเพราะตอนนี้ ใช่แม่แล้วก็ใครที่ปากแห้งมันดูแบบไม่สดชื่นเนาะเวลาผู้หญิงปากฉ่ำๆมันดูแบบ
อืม อ่า หน้าจูบ
ดูน่าจูบ
เนี่ยสวยเลยพอทา
แล้วปกติลิป matte อะถ้าเจอพวกความมันหรือความวาวสีหลุดอยู่แล้ว
อ่ะ ไม่แต่ว่าพอเราทาอะไรที่มันเป็นชายปุ๊บอะ
<laughs> ค่ะ
เวลาตอนเนี้ยยังไงนะเราก็ยังคงใส่แมสกันอยู่นะ
ใช่ฮะ
มันก็ติดแมสเลอะเทอะเลอะหน้าหมดเลยนะ
ตัวนี้ไม่ติดแน่นอน
นี่แหละความมหัศจรรย์ก็คือหลายๆคนไม่เชื่อค่ะ
ใช่
อ่ะ
ลิปดูโอของกระแตเนี่ยที่แบบเป็นดราม่าเลยก็คือเป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วลิปมันวาวขนาดนี้
อ่ะดูทาเมื่อกี้นะ
ว้ายถ้าหลุดก็คือสดๆตรงนี้ นี่
เฮ้ย
สีไม่หลุดนี่ค่ะของกระแตจะทาเป็นเบอร์ 9 เห็นไหมคะ
นี่ อ่า
ไม่หลุดเหมือนกัน
สีเนี่ยไม่หลุดออกมาเลยค่ะพี่หนิง
แปลว่าแมสก็จะไม่เลอะเทอะ
ไม่เลย
ไม่เลอะแน่นอนตัวนี้ <laughs>
อ่ะโปรโมชั่นรีบๆจัดเลยหนิงเชื่อว่าหลายๆคนอยากได้เลยจัดเลยโปรโมชั่นอะไร
ใช่ค่ะด้วยความที่กระแตทำมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ10 สีก็เลือกแล้วว่าเป็นสีที่ขายดีของเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ต้องเลือกสีเยอะเพราะว่า
อืม อ่า
ค่ะ
หลับตาจิ้มหยิบมาทาได้แน่นอน
สวยทุกสี
สวยทุกสี
5 แท่งค่ะปกติแท่งหนึ่งเนี่ย590 บาทเท่านั้นเองแต่วันนี้เนี่ยมา5แท่งจากราคารวมนะคะ
ค่ะ อืม
3,540 บาท
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จ่ายแค่ 1,450 ถูกมากๆแล้วหนูเชื่อว่า5แท่งนี้นะคะทุกคนซื้อไปเนี่ยให้คุณแม่หรือจริงๆอ่ะพอไปถึงปุ๊บสีมันสวยไม่ให้ใครแล้วเก็บเอง
โอ้โห คุ้มคุ้มถูกมาก ก็เก็บหมดเลยอืมอืม
อ่า
แต่ว่าคนก็จะมีถามอีก
ค่ะ
ก็มันไม่หลุดอ่ะมันติดทนขนาดนี้เราจะเช็ดออกยังไง
อ่า
อืม
แต่ก็เลยทำโปรพิเศษนี่เลยวันนี้นอกจากได้5แท่งแล้วไม่ต้องซื้อนะคะนี่ remover ปกติมูลค่า590 บาท
อ่า
ฟรีให้ไปเลยสำหรับใครที่สั่งซื้อตอนนี้ในรายการ
อ่
ค่ะนี่
นะคะตัวนี้เนี่ยเอาไปลบมาสคาร่าอะไรที่มันกันน้ำอะไรหลุด
า ค่ะ
ใช่
ค่ะทั้งเซ็ตที่คุณผู้ชมเห็นบนจอวันนี้เขาขายให้คุณเพียงราคา
ออกหมดตัวนี้ใช้ดีมาก ค่ะ
1,450
1,450 จาก
อ่
บาท
ราคารวมทั้งหมดเนี่ย
า
3,540 เลยวันนี้
ค่ะ
อ่า
ลดเกินครึ่งเลยนะคะใครอยากได้ก็ยกมือถือขึ้นมานะคะแล้วก็สแกน
อ่า
QR code ที่อยู่ด้านหน้าได้เลย
หรือ add
นี่หรือว่า
แล้วก็
ไลน์ก็ได้นะ
โทรที่
สั่งได้เลย
ค่ะ
4 2 2
สองสี่
02-159-4224 นะคะหรือว่า Line แอดนะ
ใช่พี่หนิง
KATHY Cosmetics ไอันนี้เป๊กบอกก่อนว่าที่เป๊กเชียร์เนี่ยเป๊กไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะเป๊กใช้
ใช ค่ะ <laughs> ขอต้องขอบคุณพี่เป๊กมากพี่เป๊กโพสต์ให้ตลอด
ใช่เป๊กใช้ของเขามาตลอดเลยแล้วก็ประเด็นชอ่บมีคนถามใน
ใช
TikTok ใน IG ว่าทาลิปสีอะไรสวยจังเลยเป๊กใช้อยู่ยี่ห้อเดียวเลยก็คือ
ใช่ โอ้ยขอบคุณค่
KATHY cosmetics
คุณใช้สีอะไร
ะ
เป๊กใช้ของเขาเกือบทุกสีแต่วันนี้เป๊กทา
ใช่ วันนี้ ด้วยชุดแบบสีสันน่ารักน่ารักใช่
06 วันนี้ทา 06
06ของน้องกระแตเบอร์
เบอร์ 09 นี่ค่ะพี่หนิง เมื่อกี้พอทาฝั่ง
09
matte เรียบร้อย รอเขาเซ็ตตัวประมาณ
อืม
1 นาที แล้วเอาฝั่ง shine ลงเห็นไหมสีมันจะฉ่ำขึ้นมา
อา
แล้วประเด็นคือนี่ค่ะ มันไม่หลุด เดี๋ยวหนูเอาทิชชู่ซับเลย เอาละทิชชู่สีขาวนะคะ ถ้าหลุดคือหลุด
อ่า
ให้เรียกว่าถูดีกว่า
อ่า
นี่เห็นไหมคะ
ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า
กระดาษไม่มีสีหลุดติดมาเลย นี่ถูเลยไม่ได้ซับ
อ่า
ปกติคนอื่นเขาซับกัน อันนี้ถูเลย
ถูเลย
แล้วใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะฉีดฟิลเลอร์ปากดีไหมอะไรแบบนี้
นี่ ไม่ต้องเลย
ลองทาลิปสติกกระแตก่อนว่าการฉีดฟิลเลอร์ปากเหมาะคุณเปล่า
ทาแล้วฉ่ำ ใช
หลายๆคนก็ถามอีกตอนนี้คนถามกันเยอะเข้ามามากว่าแล้วมีสีอะไรบ้าง5สีนี่คุณขาเขาจัดสีอย่างนี้มานะคะขอซูมเข้ามาเลยค่ะ
่ สามารถ เลือกสีได้ด้วยค่ะ มี 10 สีเลยพี่หนิง
มี10 สีแต่5สีที่เราจะจัดโปรโมชั่นนี้ให้เลือกสีได้ด้วย
เลือกได้อีกต่างหาก
โอ้โห สุดจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ใน5สีเนี้ยอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทาเพียวๆสีเดียวก็เอาไปผสมกันก็เข้ากัน
เลือกได้เลย ค่ะ อ๋อสามารถผสม
ได้
ด้วย
ได้เลยค่ะ
ก็เข้ากันดีด้วยจัดไปนะคะก็แต่ค่ะขอโปรโมชั่นอีกรอบนึงค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ 5 แท่งรวมถึง remover เนี่ย ปกติราคามันจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
3,540 บาท
ค่ะ
วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในรายการเลย 1,450 บาท คือลิป 5 แท่งถูกมากๆตกแท่งละ
ราคาดีมาก
200 กว่าบาทเองใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าอันนี้แต่ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็คิดค้นเนี่ยมากว่า
ค่ะ
2 ปีกว่าจะได้สูตรนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากลิปทั่วไปเวลามันชายอ่ะยังไงก็เลอะ
อือฮึ
ค่ะ
อ่ะ
ลิปกลอสแต่ตัวเนี้ยไม่เลอะแน่นอน
ค่ะ
อันนี้อยากจะเมาส์นะสมมติว่าใครไปเดินห้างตอนนี้นะเขามีเคาน์เตอร์วางด้วยแต่คุณจะไม่ได้ราคานี้ราคานี้มีให้แค่ในรายการคุยแซ่บShow
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
เท่านั้น
ใช่แล
ใช่แล้ว
นะคะ
้ว
ค่ะ
ซึ่งคุ้มมากๆ
ค่ะ
โ
นะ
ใช
ทรไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เบอร์02นะคะ159
่
4224นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่า Line @KATHYcosmetics นะคะหรือว่าติดตาม IG Facebook นะคะ
ค่ะ ได้เลย
KATHYcosmetics_th ค่ะ
วันนี้เขาเอามานะเรื่องลิปสติกนะแล้วเขาก็แถมรีมูเวอร์ให้แต่อยากจะบอ
ครับผม
ใช่
กว่าถ้าซูมตาเป๊กดีๆไอ้ใต้ตาอันเนี้ยเป๊กก็
คุณอย่าบอกว่าคุณเอามาทานะ
ใช้ของไม่ Dolly Eye ของ
Dolly Eye
Dolly
เขา
แล้วจริงเรา
Eye
เขาก็มี Dolly Eye ด้วย
มีหลายตัวค่ะทำสินค้าหลาย
อ่
ใช
ตัว
า
ใช
มากแต่
่
่
ว่าด้วยความที่ลิปมาแรงมากจริงๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เปิดใจลอง เพราะว่ามันเกิดจากว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่น่าทำได้ แต่พอเขาลองปุ๊บ
อืม
เฮ้ยมันทำได้ แล้วลูกค้าก็เลยกลับมาซื้อซ้ำ
แล้วสีสวยด้วยจะทา matte ก็ได้หรือว่าจะชอบฉ่ำวาวก็ได้ได้ทั้งสองแบบเลยเลิศมาก
สีสวย ใช่ค่ะแล้วก็จะมี
ค่ะ
ค่ะ
หลายสีมากค่ะพี่หนิง สีแบบว่าชมพูนูดตุ่นพีช
มีสินค้าหลายๆตัวด้วย
ใช่ ก็สามารถเลือกได้เลย
ก็ เรียกว่าไลน์เขาเรียกว่ากดไปที่ Line แอดนะคะ KATHY
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
cosmetics แล้วก็สอบถามได้เลยเดี๋ยวเขาจะส่งสีให้ดูเลยว่า10 สีมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ถ้าสินค้าใครหมดนะครับลองถามแอดมินดูว่ามีตัวนี้บ้างไหมครับของเรามีหมดครบทุกตัว
มีหลายลายเลยค่ะ
เอาล่ะถึงเวลาละที่หลายๆคนอยากจะรู้นะคะค้าง
<laughs> ฮะ
<chuckles>
เอาไว้อยู่นะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ลายค้างเหรอ
ลายค้าง
ลายค้างแต่เดี๋ยว
โอ้โห ทักกันเยอะมาก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวโทรได้ค่ะตอนนี้ลายค้างแล้วซื้อเถอะเพราะว่ามันคุ้มจริงๆ
อ๋อ โอเคอุ้ยขอบคุณมากใช่ค่ะ หนูขายราคาถูกมากพี่หนิง แล้วนวัตกรรมพวกนี้ค่ะ ต้นทุนอ่ะ เรานำเข้าสารสกัดจากเมืองนอกทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าในไทยอะทำไม่ได้เลย หนูต้องบอกว่าหนูเป็นคนแรกเลยของไทยที่คิดค้นเรื่องของลิปดูโอสองด้านที่มันฉ่ำแล้วมันไม่หลุดติดแมส
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนลองเเปิดใจดูใครที่สนใจแล้วก็อุ๊ยมองไว้นานแล้วเห็นบ่อยมากเลยลิปใหญ่กระแตลองสักครั้งแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออทำไมมันถึงขายดี
อ่า
อ่
นี่
ขอโปรอีกทีค่ะกระแต
าใช่
ขอย้ำโปรอีกทีหนึ่งขอย้ำโปรอีก
งั้น
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกเลยค่ะ
ทีหนึ่ง
วันนี้แต่ก็ให้ทั้งหมด 5 แท่งเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้ remover เอาไปลบเช็ดเครื่องสำอางจริงๆอ่ะ clean ได้ทั้งหน้าเลยตัวนี้คือล้างออกดีมากก็
ค่ะ
590 บาท วันนี้ไม่ต้องซื้อ ในรายการนี้ซื้อตอนนี้หนูให้ฟรีไปเลย จากทั้งหมดเนี่ย
เออ
3,540 บาท
ค่ะ
เหลือแค่ 1,450 บาทเท่านั้น ถ้าไปเคาน์เตอร์แบรนด์น่ะได้แท่งเดียวนะ
ค่ะคุ้มมาก ใช่เพราะฉะนั้น
<laughs> ราคานี้แต่นี่ได้
ถูกต้อง
5 แท่งเลยนะ ก็
ในคุยแซบนะ
ใช่ค่ะ ก็ยกมือถือขึ้นมาสแกน QR code ได้เลยค่ะ
ใช่แต่ว่าใครที่ยังเข้าไลน์ไม่ได้นะคะฝากสแกน
ค่ะ
QR code ซ้ำนิดนึงแล้วก็ติดต่อไปที่ Line @KAThycosmetics ซ้ำนิดนึงเพราะตะกี้เนี่ยเขาติดต่อกลับมาบอกว่ามันเด้งเข้าไปจนไลน์อ่ะเกิดการค้าง
อ๋อ ได้ค่ะ โอ้โห หลายครั้งเลย
ใช
เพราะว่าคนสน
โอ้ยขอบคุณ
่
ใจมากเลยอย่างที่บอกว่าเขาไปซื้อที่เคาน์เตอร์เนี่ยราคาไม่ใช่จากในโปรโมชั่นนี้มันก็เลยค้างนิดนึงดังนั้นฝากสแกนซ้ำแล้วก็ทักซ้ำเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะ
มาก ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชม
เซ็ต
ครับ
ขา
สุดคุ้มคุ้ม
เรียกว่าคุ้ม
แคปหน้าจอทิ้งไว้ก็ได้
จริงๆสุดคุ้มใช่ค่ะ
มากๆหรือแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนแล้วบอกจากรายการคุยแซบโชว์เพราะว่าเราให้ผ่านรายการคุยแซบโชว์แค่รายการนี้รายการเดียวนะคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เปิดใจลองนะคะ
ค่ะ
จริง ๆ สินค้า KATHY Cosmetics เนี่ย กระแตก็ทำหลายตัวมาก ๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดตัวแป้งจริง ๆ ในมิวสิกวิดีโอเพลง Burning for You เมื่อสักครู่เนี่ย
อ่า
ก็แอบมีtie-in
ค่ะ
แป้งพับ
มี
นี่
ตัวใหม่เหมือนกันใช่
น้องแป้งมีนิดหน่อย
ประมาณต้นเดือนหน้าก็ใครที่ติดตามก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอเพลง Burning
ค่ะ
ใช่
for You กันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
หลาย ๆ คนถามหาเมื่อกี้เลขน้องกิต
เฮ้ยแต่ว่าเวลาหมดแล้วอะทำไงอะ
อ้าวเลขอะไร เลขอะไร
เดี๋ยวไว้ติดตามใน IG ดีกว่า
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ตายแล้วพูดไปพูดมาคุยกันแต่เรื่องลิปสติกลืมถามเรื่องเลขกิจแต่อย่างนี้เดี๋ยวติดตามทางใน
โอเคโอเค เออ
เดี๋ยวติดตาม
IG ห้ามน้อยใจพวกพี่ไม่ได้ลืมน้องนะลูก
โอ้ยไม่ได้
นะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะสามารถดูรายการคุยแซ่บโชว์ย้อนหลังได้นะคะใน YouTube นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
Orange Mama นะคะติดตามทั้ง Facebook IG TikTok คุยแซ่บโชว์ได้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเลขน้องกฤษเนี่ยภายในช่องนั้นกันก็ได้
ค่ะเย
โอเคครับ
นะคะ
้
วันนี้ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมและกลับมาสนุกกันได้ใหม่นะคะกับรายการของเราคุยแซ่บโชว์ค่ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ
บัมบาดีดาดีดาบัมบัม
Body bum bum my body's burning for you Body body bum bum Hey. <laughs>